แม่ชม ขอเม้าท์ น้องเกล ฟิตติ้งชุดกระโปรงออกงานเขาจะเดินตรงๆไม่ค่อยได้ ขึ้นแท่นเป็นซุปตาร์ตั้งแต่เด็กตามรอยคุณแม่เลยจริงๆสำหรับน้องเกลลูกสาวคนสุดท้องของชมพู่อารยากับสามีหนุ่มน็อตวิศรุตที่ไม่ว่าจะหยิบจับชุดไหนมาใส่ก็ดูจะถูกใจแฟนๆไปหมด ล่าสุดชมพู่อารยาได้ควงแขนน้องเกลออกงานอีเวนต์โดยครั้งนี้ทั้งคู่ได้มาในธีมสาวหวานสวมใส่กระโปรงฟูฟ่องสีชมสดใสเห็นแล้วชุ่มฉ่ำหัวใจเหลือเกิน ซึ่งแม่ชมยังได้ขอแอบเม้าท์น้องเกลในขณะที่กำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อลูกสาวเห็นชุดในวันฟิตติ้งครั้งแรก อย่างงานนี้ที่ไปฟิตติ้งชุดที่บ้านใช่ไหมคะ เขาเห็นชุด เขาจะเดินตรงๆไม่ค่อยได้จะหมุนตลอดเวลาอะไรแบบนี้ ยิ้ม ก็ต้องเดินหมุนตลอด คือเขาจะรู้แหละว่าเวลาเขาแต่งตัวสวย อันนี้เป็นชุดกระโปรงชุดหวานๆนะจริตเขาก็จะมาอีกอย่าง แต่ถ้าวันไหนที่แต่งเป็น street แต่งเท่ๆ inner เขาก็จะเป็นอีกอย่างมาเหมือนกันมาได้แม่ ชมว่าเขารู้แหละ ถ้าได้แต่งหน้าทำผมแต่ก็ไม่ได้ถึงกับมี request อะไรนะคะ ตอนนี้ยังถือว่าให้ใส่อะไรก็ยังใส่อยู่คิดว่าพอสักพักหนึ่งสัก6 ถึง 7 ขวบจะเริ่มมีชอบแบบนี้แบบนี้ เพราะอย่างพี่ๆเขาวัยตอนนี้ก็จะมีความชอบเป็นของตัวเอง